เออนอไม่นอบ้องหว่ะนอบ้งเนาะนออันไหอนอฮกขายที่ไหนขายเกินเถอะเด้เก, 10, นก 10, ินสิบห้าพันเกินสิบพันกูอยากไปตบเนะาะไม่ขวนไมนแซ่บไปไม่ไม่หกนี่ไมนผูหน้าปะแมนบอก อน,น่อนาเนี่ยอนาเน,นาะ่าตลาดคนไต้ะเะคนเกี้ยงเนะาะก,ก็เจ้ากต้ล้ำเนาะเออไต้ลำเนาะโ,โลโลเกินเท่เาไหร่เกินสิบ้าปันยุหงออ,องพระท่านก่นะเี่ยยย่ No. Oh. <laughs> Để <xử nhạc> nó oh. sửa nhắn nó tôi nỉ men lắm men bò <laughs> men đấy <laughs> xin nó xin má ba này nó ừ, xin má cân tôi đấy cân xén xóng xén xóng cướp xóng rồi đấy rồi bẹt ship rồi có ship có ừ. những xe ta sàng đẹp cầu gì đấy ừ. <laughs> đẹp cầu gì đó <laughs> เจ้าเอ้ยา่งเอักปีวัวโตบาทเลยประกาศคนเลยประกาศเนาะประกาศ่ะประกาศตัวนี่มักปีป่ะมักปีหรอให้ขาดไงหรอขาวแกงเจ็บเยนลยเอาวิปั่นเด็ดทวยน้ำมีดทวยมมดมัดจักปันมัดจักปัน มัดหาปั้นโอ้มาโอ้โอไอ้เนาะตอบบมือมเมัดมัดหาปั้นบุมีมุนเฮ็ดโอ้เพเอาเออาบุมีมุนเฮ็ดน้องมาจะเล่าปุ่นอ่ะมันบุมีมุนเฮ็ดกินอ่ะบุมีมันแต้งกินอ้บุมีมนแต้งกินเจ้า อยากได้อยู่เต๋มีบนแตงกินมัดหาปั้นเนาะโอ้อยากได้เนาะหมี่บนแตงกินมัดทั่วเนาะทักเนาะักยนางักใหญ่ควาย มอสลักษานี่นะเนาะตัวนี้ทั่วแปบ่เพื้อนยังทั่วแปบถั่วผัดถั่วแปบเราดั่วแปบอันนทักทั่แปบทักต้มกินเนาะมจไปลวกกินโอ้บมีโตโตเห็ดเห็ดโตแตงกินแล้วมมีเนาะเด็กกินหนาหางสักวโอเคอยากกินหาหางบมีนะ mua đó cháu chạy mua này bỏ chạy bỏ không bỏ chạy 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 bỏ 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 ใส่ได้ยี่นะอินทรีย์สาหลายๆสารจุบกินเนาะจุกดอกมะฮุ่งเนาะมะฮุ่งต้มมันเนี่ยซาหลายๆเป่นไม่ได้นันอันเดียมันมันแบบขมบ่ขมอ่อนกิตออ้อนขมอ้อนบ้องมากกินแต่กลางดีกินตอนนี้ชอบกินแต่เส้นน้ำต้มลวกต้มได้หลายน้ำเนาะสองน้ำเนาะแต่มันขม ดอกมะฮุ่งมีแต่ก okay. ้นไตนี่ยนะหอหนูนี้งามเถอะเห็นไหมมหมักม่อนข่รด่มันหนหไ่ดิเ้หนไงดีเต๋หมักม่อนไข่เมียนหมักม่อนไข่วะนี่เมีนวะหมักม่อนวะเจ้าเอิญหมักเนีเอิญพี่สังมาไ่ไข่ bố thân xúc quá à? của hê xúc buổi xúc vẫn ờ, bài xúc chắc mười xúc xong xong ba bốn là sống mươi mươi xúc ờ oh. ở nào, ở á? Đây, tô xúc nè lấy thôi nha cân thật đấy năm 2 phân, sóng phân. Ờ. Bột xúc nữa

สิ้หมุ้งขึ้นมามุ้งเนาะไปตะกินอยู่ตอนนั้นเนาะเป็นตะกินอยู่ข้างในเนาะมัน้อจะข้าวกัาวาวนาะอกโอ้ยขายแต่หัวมันวะไหนฮะเหงื่อมันไปใส่เบิดขายแต่หัวมันเนาะชุ่หมู ปลาหน่อยคินยัของป้านี่แอปปลาแท้ใครว่านี่ยว่าแอปปลาแท้นี่ๆๆตัวนี้นี่ตัวนี้แอปเนีแอปปลาป่ะเนื้อหมูแอปหมูเะเออะไรนี่จากปันสามสิบสามสิบปันสามสิบปัน กาดิเ่าได้กาดกัสามสิบกากับสามสิบตัวนี้กับสามสิบอ่ะตัวนี้กับสามสิบกับกระไตรำเนาะกระลตำเนาะฮะกระไตรำตั้งเก้าแบบนี้กระตรำเหมือนเนาะเล้วน็แกคนเล่าอ่ะแม่นล่ะคนเล้าฟังหูนะบ่คนเล่าเนาะจ้าก็ฟังหูเนาะฟังหูฟังหูเนาะตั้งหูับคนเล่าสามสิบ โออยากได้อยู่เดี๋ยวกลับมาก่ได้กินปลาป่ใหย่กินปลาป่ฮะย่ายังไม่ไทยหนาเลยย่าใหญ่น่ะสภาพน้านี่เนาะปลาฝาปลาฝา ปลาฟ้าขายอยู่ในปลาฟ้านี่เกินหาห้อยหอดเกินหมดนี่ทอดเกินเนาะกเบียร์กขีดคือหกเบียรักแด่ตัวนั่นนะนี่นักแด่ปะโมเมนต์โมเนต์อันโตโตอันพ่เสือนะตใหญ่เนาะ ขายจยู่ในนี่ิบปันบบป้นเบี้ยเบี้ยละรอซปั้นโลละโลละแสนเหรอออนเหมันคืออ่อนแต่ว่าอ่อนน้ำได้อนได้ไมร่างได้แบบเนือนะไข<ฮ>่ตดใสตดใสไข่สารพัดไข่ ปลาหนินะปลาปลาจระเม็ดนี่เนาะต่างเก่าต่างเก่าปลาหน่อยนี่นะก้อนกา ตยเรื no. like hmm. oh, s s <S ่อวดนี่บ้าน้ออะไรนี่จักปันเต้ยอยู่วะมีจักปันมีเลยสิบปัน เอาบัพจานคือแตกแต่ส <Techn Pokémon> ิบพักับสิบกว่าบาทมันแตกนะนี่ไหมตู้น <in eating> like ี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้ฮะ

กตกะต่ายขายจเกระต่ายน่กะต่ายขายเจอยลกกเลหเยอสร้อยแสนแสนไปยังไปไปตลาดตลาดตลาดออตลาด là con tay Oh, pa, bò, kim pa, bò อันน да. ี้อันไหนอันนีอันนอฟงป้าป้าพัิดรถเอฟงบ่ความไตบ่ไ้วะความใตนะเมียงโอ้เมียงโอ้เมียงเมียงป้าบ่เมียงเนื้อหมูิดได้ือสักอนอักปันอันจักปันสิบปันเออสิบันอันนี้อันเดียวกันสิบปัน

Ai, ai có con tay nó bumi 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 conung bò mì. bay hồng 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 bay

đó, đây, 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 đây. Cái này kiểu không rắn đó mà. Nên cái này buộc nếu mà ngơm nước thì mai tôm à. không mai mới ăn thì cái này ngơm nước thì thơm lắm đấy. Ừ. Đấy rồi. À. Bảo quam tay bộ này của chồng. tay cờ bảo... Uh... Uhm. Ai hôm? À. <laughs> Ai hôm thì bảo thơm, người uh... à. bảo... ว้านะแตะความแก้วเนาะถึงหองแฮมนะแซ่บวะมันนี้มีอย่างไระมันนี้อันนี้มีมกมกยังงเกินแอบยังแอบพักแอบหมูนาะเปิดฝักหมูใส่ปปใส่ประกาศอันนี้เป็นปลานอใหม่เอมมามาต้มไม่มาเ่ยวก็ได้นองใหม่เอามาต้มกับาไน้องนอ ไม่เอามาต้มกินนื่อินแบบสมัยโบราณก็แเป็นไปไปย่ตงบ้านตั้งเมืองกันนเป็นของกินไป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 ปไยไปไปไปไไปไปไปลาไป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 เปไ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 ไปไป่ปปไนหปไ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 ปปไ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 ปปปอ S <S มาสููใจไทมัน <S <S ต้องจำเป็นยอย่าเอาซูชไปใจเลยอถ้าบวกนี้น้ำพริก้ซื้อซอกอันมาดิอันรสเค็เทนะเอาไปน,น้ำพริกมันกินมือเส,สียกวนะนรอ่อเจี้ยนินมืนมออนมส,สกวัว,ว่ะมันเขาใส่อย่างวันวันผักบวบผักกาดบ่ค่อยๆแบบเชือเพื่อแม่ปลานะปลาปิ้งครบทุเราย่วนะ ก็เข้าใจ่ผักกาดน้องเนาะผักกาดฟักเนาะมัเข้าใจเป็นยังขคือกินอะะโหระพาใบโหระพาอืมมีหนูชือใบแผ่คลาดหน่อยจ็บเน่อยเอาไปโหระพาดับกินข้าวอันนี้อันนี้เป็นนี่มันไออยังนี้แอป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 หมูน่ะเขาฟักผักกาดใ่กับหมูคือผมเห็นตอนหมูเลยนะเห็นแต่วิญญาณมันเป่นบ้างคือผมเห็นนั่นนะอืมโหละพาอาจารย์ ปลานี่ยพวมีก้างหลายเด้อไมปลาเนี่ยปลาสาดินเป็นอะไรคะคอร์รูาลการต่าเฟาไปใส่แอบอยู่ตัวนี้บ้าจะโดนก้างยู่น้อยๆแบน้่ามนมีก้างหลายฝาอะรัะมางตัวนี้มักินกับยังขหาป้มหมกัน

เต้องไปเสาะหานิศเลยมหาทีได้ทักทิ้งแบบพี่แข้งอาอยังน้อยมันก็มีเพ็เพศนะเป็นยังไงแปลบ้า้มอนปะมอเลยตามขนมอนมมันยอนข้อมอผอนี่มเองเกิดแต่ี่เมียเนี่ยแนจะเป็นเมียเป็นเนาะเขเจเมียนะ ว่านุ่มๆอยู่ประเทศตทยันเลือกแค่เลือกบ่กับคนไม่จะมาเลือกเรืองอยู่ดอยมันอเลือกตอบแบบนี้นตอยู่แปดจิ้วเนาะแก่ีอายุแปดบเท่านั้นกนอนกอดเอาขาเขาเจียวเาดิ้นมาได้เลยเจียวขดินท่นิดเขาเยลุกมาได้เลยลุกมาได้เลย เลนเมียเนห็นเราไปหลายกงเลยนะก็เท่าเออรดสอบก็เนบบมันยังมีแหงอยู่บ้านะผนมักนวนอ่ัก็เนอามดีหมักนวลหมักนวมักนวนอ๋อหมักนวลนั่นอ๋อเนอรมณ์ดีไปไหนก็เจอเพื่อนนึ่งตกออกไปหนีปวดออกไปเดสอบได้เนาะ คนประเทศตะเศ้าเลยนะมากคนปนแจตัวแก่อปลาแจอยู่ือนเนาะเียอางปลาเลยกระสุแจนเมย์แล้วป้อนแล้วม่ดีโอเมย์นะต่อขึ้นเนาะอันนี้เครื่องแห้มที่พักกับโรงแรมฟ้าดินโรงแรมฟ้าดินทีพักประมาณหาลอยบาทต่อขึ้น เริแรมขนาด3ดาวเนะที่ฟ้าดิน